กระทะที่ใครๆเห็นก็ร้องโอ้แม่เจ้าสวยมากก้นหม้อเป็นอลูมิเนียมอลลอยด้ามจับเขาเป็นซิลิโคนกันความร้อนมาให้ก้นหม้อเนี่ยเขาทำมาหลายชั้นเลยนะนำความร้อนได้อย่างดีประหยัดพลังงานอีกที่ฝาเขามีที่จับหรือจะแขวนก็ได้
ได้ กล ด้วย
วันนี้อยากกินหมูดาสามารถนำกระทะใบเนี้ยมาดาดหมูได้เลยกระทะใบเนี้ยเขาเคลือบสารกันติดมาให้ไม่ติดกระทะแต่ไม่มีสาร
ได้ ก็ กระ ให้
พี เอฟ โอ เอ อย่างแน่นอนปลอดภัยไร้กังวลหายห่วง Ecowin อ่ะเขามีมาตรฐานการรับรองเรื่องการผลิตเครื่องครัวได้รับการรับรองจากสหรัฐอเมริกาและ
ป้อน อีก ได้
จี เอส จี ตัวเนี้ยไม่มีสารก่อมะเร็งอย่างแน่นอนค่ะอย่างที่แม่อ้อแอบอกเลยค่ะ
จี
ปลอดภัยได้แล้วทำอาหารแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะ
ได้ โมเมนต์
แค่อยากกินหมูกระทะ แต่ไม่อยากนั่งปิ้งย่างเอาหมูสามชั้นโยนลงโยนลงแบบนี้ค่ะพลิกๆง่ายๆคมใส่ผักใส่วุ้นเส้นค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 นแบบนี้ก็จะได้หมูกระทะที่อยากทานแล้ว
ย่าง คว่ำ เป็นกระทะที่ปรุงอาหารโดยไม่ทิ้งรอยไหม้
ก้นกระทะเป็นโพลิเมอร์เกรดอาหารนำเข้าต้านเชื้อแบคทีเรียเพื่อสุขภาพเลยนะเนี่ยเขาสามารถใช้ได้กับทุกเตา
ตัว
ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาฮาโลเจนและเตาเซรามิกอยากได้ต้องรีบกดเลยพิกัดในตะกร้า
ไม่ ใคร